อ๋อพลิกเอา
อ๋อ เออพลิกพลิกได้คนละสองแล้วก็พลิกกลับด้านถ้ายังไม่เจอคู่ถ้าพลิกได้คนละสองนะถ้าจะไม่เจอคู่ก็กลับด้านใช้มือใช้ใช้ใช้เครื่อง
เอามือ เอามือก็ อ๋อต้องใช้ไม้
อ่ะเริ่มเธอเริ่ม ใครครบสามคู่ก่อนชนะ เอาเธอก็ให้เราดูด้วยสิ
อ๋อ เอาเหรอ
เออมันคืออะไรอ่ะ
อ่า กีวี
กีวี อะไรตะกี้ ตัวไหนอ่ะไม่มอง ทับทิม โอ้โห นี่ชมพู่เหรอ สับปะรด จำไม่ได้แล้วตอนนี้ลืม
อืม
โอ้โห
จี ว้า
อ้า ก็มาวางไว้ตรงนี้
เอา
โอ้ฟุกจริงๆ
ฟุกฟุกฟุก
อ่ะฉันอ่ะฮะเธอเปิดครบสองแล้วเล่นเอาเล่นต่ออ่ะใครชนะเล่นต่ออ่ะ
เอาเล่นเล่นต่อเปล่า อ๋อ
อะไรกีวีอ่ะเธอเปิดไปแล้วเนี่ย
กีวีอันเดิมดีกว่า
คืออะไรให้เราดูด้วยแก้วมังกรกีวีกับแก้วมังกรมีใครตรงไหนไหมเนี่ยอุ้ยทำไมมะเฟืองล่ะ
แก้วมังกร
โอ๊ยไม่เจอไม่เจอฉันจะเกมไหมนี่ อะไรอะ อะไรคือมะนาวอ่ะอุ้ย เอ๊ะฉันจำได้ ฮะเอ้าไม่ใช่เหรอ อ๋อ
ว้าย
ทำไมเป็นอย่างนี้วะ
ว้ายว้าย
ทำไมเป็นอย่างนี้วะเฮ้ย
ว้าย
จะบ้าตาย
อ้าวฉันจำไม่ได้ สวยละ แอปเปิลกับสตรอเบอรี่
ฉันว่ามันตัวนี้นะ
เออ
ใช่ไหมนี่เอ้าเอ้ามันอะไรวะตะกี้ทำไมมันทำไมมันคุ้นนะว่ามันอยู่แล้วมันไปไหนอ่ะแล้วมันไปไหนอ่ะ
เออ เหมือนคุณ ไม่หงายดูล่ะตัวอะไรหงายไว้สิ
ไม่หายหายทำไมเธอก็ได้สิ
อุ้ยฉันรู้แล้ว
สตรอเบอรี่ ตัวไหนอ่ะ
อ่ะ
พูดกับอะไรฉันจำอะไรไม่ได้แล้วเนี่ย
ปิดปิดไว้ก่อนฉันปิดไว้ก่อน ฉันขอตัวนี้
ใช่ไหม อ้า สองศูนย์เอานานตายแล้วฉันเอา
ตัวต่อไปฉันเริ่มก่อน
เอา
ฉันเห็นแวบๆอ่ะ
จำอะไรไม่ได้นะ
อุ้ย ดูเรียนตรงไหนฉันเห็นแวบๆเหรอ
ทุเรียน ก็ตอนนี้แหละตรงนี้แหละทุเรียน มีแต่ว่าเฟืองทางนั้นน่ะ
อืม
สับปะรดสับปะรดก็เหินไปแล้ว
ใช่สับปะรดกับทุเรียน
เอานี้ดีกว่า เอามันไม่เหมือนกันเลย
มะม่วง
<laughs> ไม่เคยได้ยิน อ๋อ
ฝรั่ง
โมฉันจำอะไรไม่ได้แล้วลืมเอาไป อีกคู่หนึ่ง
อันไหนวะ อ่ะ
อ้าวฉันแพ้อีกแล้ว กดกิ่งเลย หนึ่งนาทีแล้วจำอะไร